ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ เรามาอัปเดตข่าวประจำวันที่สี่วันนี้กันหน่อยครับมาเช้ากันเลยครับสำหรับวันนี้ครับมากันทางฝั่งของทางด้านตลาดซื้อขายของทางด้านสวรรค์แคทกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านความเมคาริคารีครับได้บุกมือราทางด้านสวรรค์แคทเลยครับเพื่อย้ายซบทีมในลีกของทางด้านอินเดียเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านความเมคาริคารีครับเมื่อล่าสุดเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย ดอท คอม ต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้ออกมาอัปเดตข่าวว่าหัวกลางยักษ์ชาวกาน่ารายนี้ครับได้ย้ายจากทางด้านนครราชสีมา มาสด้า เอฟซีครับเพื่อไปซบทีมอย่างทางด้านชัยในยิน เอฟซี ทีมในลีกของอินเดียเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยครับโดยศูนย์หน้าวัย สามสิบ ปีครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรครับทำผลงานกับทัพสวรรค์แคทในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ลงเล่นในลีกไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า นัดยิงไป สิบสาม ประตู เอฟ เอ ครับลงเล่นไป หก นัดยิง สี่ ประตู และลีกครับลงเล่นไป หนึ่ง นัดครับโดยมีส่วนพาทีมจบอันดับที่ เก้า ของตารางไทยลีกและคว้ารองแชมป์ เอฟ เอ ครับ สองพันยี่สิบเอ็ด อีกด้วยเลยครับซึ่งถึงอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับก่อนที่จะตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมทางด้านชัยในยิน เอฟซี อดีตแชมป์ของลีกอินเดีย สอง สมัยในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง โดยเซ็นสัญญาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับและสำหรับทางด้านความเม่คาริคารีครับอดีตเคยติดทีมชาติกานาชุดเยาวชนยู ยี่สิบ ปีโดยลงเล่นไป สอง นัดเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด อีกด้วยเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับเสริมขนาดนี้ก็ต้องแชมป์สักทีเลยครับหรือที่บนแชมป์ไปเลยก็ว่าได้ครับ Official เป็นเชียร์เลยครับสำหรับทางด้าน The Rabbit ครับได้ดึงทางด้านเจสซี่ เครนเข้ามาเติมความจี๊ดจ๊าดในริมเส้นให้กับทีมนะครับอย่างไรก็ตามครับเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานที่ผ่านมาครับล่าสุดครับทางด้านเพจของทางด้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดหรือสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับได้ประกาศคว้าตัวเจสซี่ เครนแข้งดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์วัย ยี่สิบห้า ปีจากสโมสรคายา เอฟซี ทีมในลีกฟิลิปปินส์เข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเป็นเชียร์เลยครับและเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะมาถึงนี้เองนะครับโดยสำหรับทางด้านเจสซี่ เครนครับก็ถือเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์สามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาหรือปีกขวาโดยหนุ่มลูกครึ่งของทางด้านสกอตแลนด์ฟิลิปปินส์เติบโตที่ประเทศออสเตรเลียและในวัย สิบหก ปีครับเคยมีโอกาสบินลัดฟ้าไปทดสอบฝีเท้ากับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรชื่อดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและต่อมาไม่นานครับได้ประเดิมสนามระดับอาชีพครั้งแรกกับสโมสรอย่างทางด้านเซนทรัลในเอลีกของออสเตรเลียก่อนที่จะถูกทางด้านดันดี เอฟซีครับทีมในลีกของทางด้านสกอตแลนด์ดึงไปร่วมทีมเมื่อฤดูกาล สองพันสิบห้า และการยืมตัวระยะสั้นกับสโมสรของทางด้านมอนโซ เอฟซี และทางด้าน อีสต์ไว เอฟ ซี ในลีกล่างของทางด้านสกอตแลนด์อีกด้วยแหละครับจนมาในปี สองพันยี่สิบ ครับทางด้านเจสซี่ เครนครับย้ายมาค้าแข้งณประเทศไทยกับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดและถูกส่งไปยืมตัวกับสโมสรอุดรธานี เอฟ ซี ในไทยลีกสองต่อด้วยสวรรค์แคทนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี ในไทยลีกหนึ่งก่อนที่จะกลับมารับใช้ต้นสังกัดกิเลนผยองในเลกแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาลงสนามรวมทุกรายการไป สิบห้า นัดจากนั้นครับก็ได้ย้ายไปสวมเสื้อคายา เอฟ ซี ครับทีมในศึกของทางด้านฟิลิปปินส์ในชุดสู้ศึก เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกและล่าสุดครับก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะใหม่ของทางด้านดูราบิด บีจี ปทุมยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการเลยครับสำหรับทางด้านเจสซี่ เครนมาในฐานะโควต้าอาเซียนของทีมนะครับ ในขณะที่ประเด็นที่สามของช่วงเช้าวันนี้ครับเรามาทางฝั่งของทางด้านชลบุรี เอฟ ซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับผู้จัดการทีมของทางด้านฉลามชลได้ออกมายอมรับเลยครับว่าทางด้านเดนิสบุริโรได้เจ็บข้อเท้าต้องพักยาวอย่างต่ำกว่าสองเดือนจึงต้องเสริมกองหน้าเข้ามาเพิ่มเติมแต่จะไม่มีมากกว่านี้ครับเพื่อให้โอกาสแข้งไทยได้ลงสนามนะครับนั่นก็หมายความว่าทางด้านทีมชลบุรี เอฟ ซี ครับปิดตลาดไม่เสริมแข้งต่างชาติแล้วเลยครับซึ่งถึงอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านโค้ชศศิษย์สิงห์โตทองครับหรือผู้จัดการทีมของชลบุรี เอฟ ซี ครับได้เปิดเผยกับทางด้านทีมข่าวของเว็บไซต์บอลไทย ดอทคอม ครับถึงแผนการเตรียมทีมสู่ศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง แม้ว่าทางไทยลีกครับจะมีการปรับโควต้าให้ต่างชาติเพิ่มได้มาเป็นอีก ห้า คนในฤดูกาลนี้แต่ทีมฉลามชลครับจะใช้แค่ สี่ คนนั่นก็คือทางด้านเลนาโตคริตเดนิสบุริโดดานิโรอาเวสและทางด้านอามาโดออตตาราเท่านั้นรวมกับตัวเอเชียและอาเซียนอย่างทางด้านยูบงซูและทางด้านเจ้าชายครับฟาอีกเจฟฟี่โบเกียเลยครับและทั้งนี้ครับโดยจะไม่มีการเสริมผู้เล่นต่างชาติเพิ่มอีกอย่างแน่นอนครับซึ่งเหตุที่ต้องคว้ากองหน้าเข้ามาเนื่องจากทางด้านเดนิสบุริโรหัวชาวบราซิลครับมีอาการบาดเจ็บข้อเท้าตั้งแต่ฤดูกาลก่อนและเจาะแผลครับเพื่อทำการรักษาโดยคาดว่าจะต้องพักฟื้นหลังหลังเปิดฤดูกาลอีกประมาณสองเดือนจึงตัดสินใจเสริมทางด้านดานิโรอาเวสเข้ามาเป็นกองหน้ารวมกับทางด้านยูบงซูและเมื่อทางด้านเดนิสหายเจ็บครับก็จะต้องมาเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงกันเลยครับและในส่วนของทางด้านแข้งไทยครับจะมีแข้งเยาวชนครับขึ้นมาเล่นในไทยลีกอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นทางด้านกสิเดชกาลสินธุ์พงศกรตรีศาสตร์และวรวุฒิสุขุนาที่จะกลับมาจากการปล่อยตัวให้กับอุทัยธานี เอฟ ซี ยืมตัวรวมถึงผู้เล่นที่ดันขึ้นมาจากบ้านบึง เอฟ ซี อย่างทางด้านชมนภัทรบุญเลิศประตูทีมชาติไทยชุดยูสิบเก้าปีและอาจจะมีเพิ่มเติมหากผลงานดีในระดับช่วงพรีซีซั่นอีกด้วยเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สี่ครับเรายกมากันที่อดีตของทางด้านการคุมทีมชาติไทยกันหน่อยครับหรืออดีตโค้ชของทีมชาติไทยช้างศึกชุดใหญ่เมื่อทางด้านอากิระ นิชิโนะครับออกมายอมรับในอนาคตครับเขายังต้องการกลับมาทำงานที่ในย่านอาเซียนอีกครั้งหลังเคยคุมกับทีมชาติไทยเลยครับโดยสำหรับทางด้านนิชิโนะครับเข้ามาคุมทีมชาติไทยจนถึงปี สองพั ยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะโดนแยกทางไปหลังทีมตกรอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนี้เองนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับล่าสุดของล่าสุดเลยครับทางด้านนิชิโนะก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ผ่านสื่อของญี่ปุ่นเลยครับว่าผมมีโอกาสได้คุมทีมในเจลีกและมีโอกาสได้ไปคุมทีมในต่างประเทศซึ่งประเทศไทยก็ถือว่าน่าสนใจและท้าทายดีแต่ผมก็ต้องเจอกับปัญหามากมายครับโดยเฉพาะเรื่องการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้มีข้อจำกัดด้านกีฬาเป็นอย่างมากส่วนเหตุผลที่ผมไปคุมทีมชาติไทยเพียงคนเดียวนั้นครับเพราะผมต้องการไปฝึกและให้ความรู้กับโค้ชชาวไทยและในส่วนอนาคตครับผมยังต้องการไปคุมทีมในย่านอาเซียนอีกครั้งผมอยากที่จะยกระดับทีมในย่านนี้ไปสู่ระดับเอเชียและระดับนานาชาติได้ผมต้องการสร้างศูนย์ฝึกอบรมครับและเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับนักกีฬาและพยายามที่จะฝึกสอนโค้ชไปพร้อมกันอีกด้วยเลยครับ เรามาปิดท้ายกันที่ประเด็นสั้นๆประเด็นอุ่นเครื่องกันหน่อยครับเมื่อวันที่ผ่านมาครับสำหรับทางด้านลำพูนวอริเออร์อุ่นเครื่องกับทีมร่วมภาคเหนือได้อย่างสวยงามหลังถล่มน้องใหม่อย่างทางด้านลำปาง เอฟซี ไปแบบขาดลอยเลยครับโดยเกมอุ่นเครื่องลงทีมนัดแรกของพรีซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ครับเตรียมไทยลีกครับลำปาง เอฟซี ครับพบกับทางด้านลำพูนวอริเออร์ที่สนามของทางด้านเชียงใหม่เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาณวันที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมาเลยครับโดยสำหรับการอุ่นเครื่องครับเป็นการลงทีมผสมผสานนักเตะเก่ากับนักเตะใหม่และเน้นรักษาสภาพความฟิตเรื่องพละกำลังเป็นหลักมากกว่าที่จะเน้นไปที่ผลการแข่งขันเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ